สวัสดีครับ ผมไบรท์ Bear in Bag วันนี้เราจะมาแบกเป้สะพายกระเป๋าไปเกาะช้างกันครับ ออกเดินทางแบบลุยเดี่ยวเลย มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะถึงเกาะช้างไหม
ตอนนี้เวลาตี 5นะครับ ผมอยู่ที่หมอชิต กำลังรอรถไปตราด
ตั้งใจจะขึ้นรถมินิบัสรอบตี 5แต่รถเต็มแล้ว ผมก็เลยได้รถรอบ6:30ครับ ถ้าใครจะขึ้นรถตอนตี 5เผื่อเวลามาหน่อยนะครับ สามารถขึ้นรถได้ทั้งที่เอกมัยและหมอชิตนะครับ ครั้งนี้ผมขึ้นที่คิวรถตู้หมอชิต 2 สถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็ก อยู่ตรงข้ามขนส่งหมอชิตครับ
เกาะช้างครับเกาะช้าง
ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงก็ถึงเกาะช้างครับ
ครับผม
มาถึงท่ารถสองแถวจังหวัดตราดแล้วครับ
ครับผมรถออกกี่โมงอะครับ
เดี๋ยวรอรถกำลังเข้ามาครับ
โอเคครับผม
ห้องน้ำอยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ผมมาถึงตราดแล้วนะครับ กำลังรอรถสองแถวที่จะไป ท่าเรือเฟอร์รี่ เห็นที่ท่ารถบอกว่าต้องรอรถเข้ามาก่อนแล้วก็รอคนเต็มแล้วรถค่อยออก ผมเลยมีเวลา หาข้าวกิน อาหารตามสั่งตรงไหนเนาะ ตรงนี้มีอาหารตามสั่งใช่ไหมครับ
มีค่ะ
โอเคเอาข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
เอาเป็นหมูเป็นไก่
เป็น หมูครับหมูสับ
เป็นหมู ได้
แล้วก็ไข่ดาวไม่สุกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เราออกจากกรุงเทพตอน 6:30 ตอนนี้ 11:46 ถึงตราดนะครับ รอรถสองแถวอยู่ ดูแล้วคนไม่ค่อยมีเลย และผมจะได้ขึ้นรถสองแถวไปท่าเรือ ตอนกี่โมงเลยนี่
เติมพลังกันสักหน่อยก่อนเดินทางต่อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ตอนที่ผมนั่งกินข้าว เห็นมี คนมารอเรื่อยๆละ เดี๋ยวก็คงใกล้ครบแล้วสิ จะได้ออกเดินทางไปท่าเรือเฟอร์รี่
ที่ร้องซีดซีดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เผ็ดจากข้าวที่กินไป แต่อร่อยเลย
ไม่มีซื้อตั๋วได้ที่นี่เลยลูก
Sure, I'm on the ferry, yeah. The ferry.
เท่าไหร่
The taxi and the ferry.
Pardon?
So taxi and the ferry.
Yeah.
Yeah.
Pardon?
It's for the taxi and the ferry.
Yeah, to the ferry, yeah.
Yeah.
ครับ โอเค
โอเค
ครับ เท่าไหร่ครับ
180
โอเคครับผม รถออกเลย
พูดไทยได้เหรอ
พูดไทยได้ครับผม
พูดไทยได้เลยต้องเก็บ200อ่ะโอเค
ครับต้องมีตั๋วขอบคุณครับ
น้องตัวเลขมา
ได้เวลาขึ้นรถออกเดินทางต่อแล้ว
โอเค ขึ้นรถเรียบร้อย
อันนั้นรวมตั๋วเรือให้เป็นเสร็จเลยครับ
อ๋อโอเคอ๋อนี่คือข้ามไปถึงนู้นเลยใช่ไหม
ข้ามไปฝั่งโน้นเลยเดี๋ยวไปแลกตัวจริงที่ท่า
โอเค ที่หน้าอีกทีโอเคครับขอบคุณครับYeah, it's good ferry to the เกาะช้าง as well.
Yeah.
Good, good, good.
บนรถมีแผนที่เกาะช้างให้ด้วยนะครับ ระหว่างอยู่บนรถสองแถวก็ดูแผนที่สำรวจเส้นทางบนเกาะช้าง ลมค่อนข้างแรงเลยระวังลมพัดแผนที่ด้วยนะครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นแลกบัตรขึ้นเรือเฟอร์รี่เพื่อข้ามไปเกาะช้าง
หนูครับกลับกรุงเทพกลับไหนเจอกันที่นี่เลยครับ You come back see you here have minibus come back Bangkok
กรุงเทพก็ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมหนูกลับไหนขากลับกรุงเทพหมอชิตเอกมัยซื้อตั๋วได้
ตรงนี้นะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ นี่ครับ โอเค เห็นเรือเฟอร์รี่ละ ส่วนตรงนี้เป็นคนที่รอขึ้นเรือ
บันไดอยู่ซ้ายมือลูกค้านะครับพยายามไปด้านซ้ายมือตัวเองนะครับ
อ๋อ เลนนี้เนาะ
ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติไปเกาะช้าง จะมีเที่ยวแรกตอน 6:30 ในตอนเช้านะครับ และเรือเที่ยวสุดท้ายตอน 6:30 ในตอนเย็น จะมีเรือออกทุกๆชั่วโมงนะครับ ส่วนค่าบริการผู้ใหญ่เที่ยวละ 80 บาทต่อคน รถยนต์เที่ยวละ 120 บาทต่อคัน รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวละ 40-80 บาทต่อคัน ขึ้นอยู่กับขนาดของรถนะครับ ราคานี้เป็นราคาอัปเดตของปี 2566 ท่าเรือนี้จะอยู่ที่อำเภอแหลมงอบ ปกติแล้วจะมีท่าเรือ2แห่งครับ คือท่าเรืออ่าวธรรมชาติ และท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์ แต่ช่วงที่ผมเดินทางมานี้นะครับ ท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์งดให้บริการชั่วคราวครับ เริ่มหยุดตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน 2515 เป็นต้นไป ยังไม่รู้นะครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่ ตารางเรือไปเกาะช้างอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวัน เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้านี้แล้ว
เล็งไว้ก่อนว่าร่มชูชีพอยู่ตรงไหนนะครับ เผื่อไว้ in case
เรือเฟอร์รี่จอดเทียบท่าแล้ว ได้เวลาสำรวจเกาะช้าง
มาถึงเกาะช้างแล้ว ต่อไป ไปยังไงต่อล่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าทางออกอยู่ด้านซ้าย เดินตามรถไปกันแล้วกันเนาะ เห็นเขาบอกว่าทางออกอยู่ทางนี้ เอ๊ะข้างหน้ามีพวกรถสองแถวด้วยเห็นแล้ว ใช่ไหมเนาะ ไป สองแถวสองแถว ไปเอวา เอ๊ะโทษนะครับถ้าจะไปเอวารีสอร์ทเนี่ยมันต้องขึ้นรถสองแถวตรงคันไหนคันนี้คันนี้ได้เนาะขอบคุณครับ ค่ารถจ่ายยังไงครับตรงไหน
เอวา
เอวา80 บาทนะครับโอเค ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รอผู้โดยสารท่านอื่นๆขึ้นรถนะครับ พอผู้โดยสารครบตามกำหนดรถถึงออกครับ แต่เหมือนคันที่ผมนั่งนะครับผู้โดยสารมีไม่ค่อยเยอะ ก็เลยเพิ่มเงินกันคนละเล็กน้อยเพื่อให้รถออกได้เลย
โทษนะครับเป็นคนที่นี่เลยปะ
เปล่าครับมาทำงานที่นี่
อ๋อ ออกมาทำงานใช่ปะปกติแล้วถ้าเกิดผมจะเดินทางเนี่ยผมเรียกรถสองแถวระหว่างทางแบบนี้ขึ้นมาได้ใช่ปะ
ใช่
อ๋อโอ
มันจะวิ่งทุกชั่วโมงมั้งครับ
ทุกๆชั่วโมง
ลองดูป้ายเหลืองนะครับแบบนี้
เอาป้ายเหลืองแบบนี้แล้วก็บอกเขาว่าเราจะไปไหน
รถสายขาวป้ายเหลือง ใช่
แล้วก็เขาก็จะบอกราคาเราใช่ปะ
ใช่
โอเคโอเค เห็นเพื่อนแนะนำมาว่าแท็กซี่แพงมากใช่ปะ
แพง แพงครับน่าจะแพง
โอเค ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ถึงที่หมายของผมแล้ว
คนเดียวคนเดียวผมคนเดียวครับ คนเดียวครับ คนเดียว ครับผม 2 วันครับ
ใหญ่โตและอลังการดีจัง ต่อไปเรามาดูรีวิวเอวารีสอร์ทเกาะช้างกันครับ สำรวจแต่ละส่วนของโรงแรมนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก การบริการ และห้องพัก จะเจออะไรบ้าง มาดูกัน
โอเคเลย สบายใจดี